ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาเพราะว่าเนื้อตุ๋นเราเด็ดครับผม
ถ้าเนื้อจะชิ้นใหญ่กระแทกตาขนาดนี้จะไม่เด็ดได้ยังไงล่ะครับ ข้าวทองรีวิววันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหลังบ้าน
สวัสดีครับผมอาร์มเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหลังบ้านครับ ร้านนี้ก็เปิดมาประมาณ3ปีครับจะมีตัวเนื้อตุ๋นเนื้อสดเอ็นกะเพราเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นทอดกระเทียมอย่างเงี้ยคือลูกค้าแบบสั่งแทบทุกโต๊ะอยากให้ร้านแบบเจ๋งที่สุดในเรื่องเนื้อ
ไม่ใช่แค่คำคุยนะครับ เพราะที่ร้านเมนูเนื้อตุ๋นเต็มปากเต็มคำใหญ่สะใจจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเพราเนื้อ เนื้อตุ๋นซุปเปอร์ที่ให้เนื้อชิ้นเบิ่มๆ และยังมีเมนูใหม่เนื้อย่างแจ่วแซ่บ เนื้อย่างหอมๆ มีกลิ่นไหม้เกรียมนิดๆ อร่อยมากครับ สำหรับสายหมูอย่าเพิ่งน้อยใจไป เพราะยังมีเมนูหมูตุ๋นที่อร่อยไม่แพ้กัน เช่น ข้าวหมูตุ๋นทอดกระเทียม หมูกรอบคั่วพริกเกลือ และที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูทานเล่นก็คือ หมูกรอบหลังบ้าน ที่พี่เขาจะให้น้ำจิ้มซีฟู้ดและซีอิ๊วดำหวาน จิ้มกับหมูกรอบที่มีเนื้อสัมผัสนุ่มหนังกรอบ ใครมาต้องสั่งห้ามพลาดนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้ทางร้านก็มี Delivery ด้วยนะครับ
ร้านผมก็เปิดทุกวันนะครับหยุดเฉพาะวันอังคารนะครับเปิดตั้งแต่ 9:30 นถึง บ่าย 3:30 นนะครับเบอร์โทรก็ 098-681-8669 ครับผมถ้าท่านใดเป็นสายเนื้อผ่านมาแวะมาร้านเราได้ครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อหลังบ้านทีเด็ดครับผม
และหากสนใจผลิตภัณฑ์จากข้าวทอง มีจำหน่ายที่ช่องทาง Shopee และ Lazada นะครับ แล้วพบกับเมนูเด็ดร้านอร่อยกันได้ที่เพจ ข้าวทอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ